สองรอบ
ได้เฮ็ด โอ้ย ยายหวังมาขายอีกแล้วล่ะจ้า ยายหวังมาขายอีกแล้ว เฮ็ดหยังอยู่ ว่างหั้นบ่ได้มายายหวัง ตากข้าว ได้หลายบ่ปีนี้ ปื้ย ตากข้าวว่าซั่นพ่อแม่เอ้ย ตากข้าวก็ได้หยุดตากข้าวในเขา ตากได้หลายอุ้มปานใด ได้หลายอุ้มปานใด ป๊าดติโธ่ ได้ตั้งสองสามอุ้ม บ่ธรรมดาเด้ยายหวังนี่ ยายหวังไม่ธรรมดาเด้อจ้าเด้อ นี่บักบวบลาวยังเหลือ บักข้าวหลามยังเหลือ ถั่วลาวก็ยังเหลือเด้อจ้าเด้อ ซอยซื้อยายหวังเด้อพี่น้องเด้อ ยายหวังมาขาย ยายหวังคนศรีสะเกษ ลาวมาขายถั่วขายของลาว ตลาดสีขอ ทางหน้าโลตัสนี่ค่ะเด้อ ทางหน้าโลตัส ยายหวังลาวมาขาย ขายของลาว บ่ได้ไลฟ์สดเด้อนี่ บ่ ใส่คลิป ไลฟ์สดบ่ได้ไลฟ์แล้ว ไลฟ์สดมันก็ประมวลช้าโพด ถ่ายธรรมดานี่แหละ เอายายหวังเป็นดาราประจำช่องก่อน บักบวบกำเท่าใด บักบวบเจ้าของนี่แหม 10 บาท 10 บาท เอ้ย บักข้าวหลามก็ยัง บักบวบ สิได้เอาบักบวบนี่ล่ะ ไปต้มแจ่วมื้อแลง พอได้กินข้าว พุ้น ลอตเตอรี่เขาก็มาแซะ มาตั้งคือกันเด้อพี่น้อง มาขายลอตเตอรี่เด้อนี่ ก็เลยมาขายกับยายหวังมื้อนี้ มาจากโรงพยาบาล
ทำอะไร โอ้ ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปค่ะ จะซื้ออะไรคะ รีบซื้อเลยจ้า มีแต่ของบ้านทั้งนั้นแหละนี่ เจ้าของมาเองเลย <laughs> ซื้อของเก่าก็มาซื้อ อันบักบวบ อ่ะ ซื้อไปกินแลงแหน่ แนวนี้แหละมันแล้วแลงหมู่เฮา ต้มอันป่นปงป่นปลาทูก็ได้กินแล้ว
เจ้าอื่นบ่ซื้อค่ะ มาซื้อของเพิ่น
เออ มาซื้อของลาวตั๊ว
ตั้งแต่มา
ตั้งแต่มาอยู่
ไอ้เนี่ย ตั้งแต่บ่มาขายบ่ได้ซื้อของผู้ใดเขาเทื่อ
เออ ประหยัด ประหยัดซื้อแต่นำยายหวัง ประหยัดซื้อแต่นำยายหวังแหละ
ทำมาเท่าไหร่
เต็ง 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 เต็ง
300 ลุง 300 พูดมาก
โอ๊ย เหนื่อย ไม่อยากพูดมาก บ่ติง
พูดนิดเดียวบอกว่าพูดมาก
แต่ละคนเนาะ แต่ละคนเนาะ เป็นอย่างนี้แหละ เว้าเล่นกันไป
ถามนะ
เออ กินข้าวหลาม กินบักบวบเนี่ยเด้อ เดี๋ยว เฮาเลือกบักบวบก่อนเว้ย คนสิเลือกของเฮาไปก่อน นี่แหละ อ่อนๆ เนาะ
ยายขายดีไหมยาย
อ่อน
เอาบ่มีอย่างนี้
เอาสามอันยี่เนาะเธอ
เอ๊ะกระบอก
เอานั่นแหละ
หมากม่วง40 โล
เอาเยอะๆเลยเราจะได้กิน
คูณ 20 บาท 14 12 เป็น8 800บวกไปเลย
เลยบวกที่นี่แล้วจะบวกอะไรที่เลย
<laughs>
เนี่ยจะบวกเลยเลย
แปด
เออไม่ไปหรอกจังหวัดเลยไกลใช่ไหม
ใช่
ไกลไม่ไปหรอกจ้า ได้แล้วได้ของไปกินแล้วค่ะได้ของไปกินแล้ว ได้ผักแล้ว
ไฟอะไร
ได้ผักแล้ว
การไฟฟ้า
ไว้นี้แล้วเฮา
ไฟฟ้าสาย
การรถไฟนะรถไฟ
เนี่ยเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่ยังขายอยู่เด้อจ้ายังขายอยู่คือเก่า
ใช้บัตรแบบนี้ ไม่ได้ขึ้นรถนานละ
คนทั้งนั้นร้านผลไม้มีกล้วยมีหยังจ้ะทั้งนั้น เวลารถแล่นไปแล่นมารถก็แล่นไปแล่นมา
2 8 8 กับ5 13
นี่แหละหน้าโลตัส
หมากลูกเล็กมีเนาะ
หน้าโลตัสสีขอนะรถหลายคัก
ใส่ตั้งหกลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะให้ย่ามาภูผานี่ด้วยจ้าเด้อ
เลย
สวัสดีจ้า